ตะวัน สวัสดีตอนเช้าๆครับผม อรุณเบิกฟ้านกกาก็ไปหากินนะครับ วันนี้ครับอยู่นา ทุ่งนาเหมือนเดิม มายกกับดักหนู มากับพรานพรานตัวเล็กครับสวัสดีครับ ไปครับ ไปรอชม ว่ามันจะมีลุ้นไหม ไม้นี้ครับสระนี้ ใส่ไว้ห้าหลัง ห้าหลังอันโดดเดี่ยวของเรา จะมีลุ้นหรือเปล่า ชมหลังแรกเลยครับนี่ตรงนี้นี่ คือโบ เอ้าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับโอ้แต้มแรกครับโอ้อ้วนๆเลยครับ เรียบร้อย
ตัวใหญ่
ถือว่า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโค
เอาครับผม กับดักแรกก็โดนไปเลยครับ ต่อโอ้แต่นี้มีเรื่องจริงครับรอยเหมือนรอยเก่าๆครับแต่โดนเลยครับ ครับสอง โอ้นี่อยู่เฉยๆไม่มาครับตรงนี้ไม่มีตัวมาเลย นี่ ไม่ข้างนอกไม่ได้ใส่ใช่ไหม ไม่ได้รู้นี่ รู้เงียบกริบเลย ผ่านผ่านตัวนี้ ตัวนี้ผ่านตรงนี้จังมาก เงียบกริบ โอ้เงียบครับน่ารู้มัน โอ้ยเงียบเงียบ หมูมีตัวเดียวก็ไป โอ้ยเงียบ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  ประมาณเออประมาณเอามาตัวนึง โอ้ย เอาทิ้งเข้าไปนะ ดูครับผมทางยาก เดี๋ยวเลยนี่ครับอะไรเรามาใส่หมดเอาอยู่ที่นึงครับ ไม่รู้ว่ามันแต่เปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ามันน่าจะติดทางไปครับ ลงกันต่อเลยครับท่านผู้ชม เอาครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเอ้าโอ้โหตรงนี้ ลั่นครับแต่ไม่อยู่ไม่มีตัวอยู่เลยครับโอ้โหเสียดายอะ จริงเป็ดตรงนี้เรียบร้อยครับตรงนี้เรียบร้อย ลูกหนูโอ้โหลูกลูกหนูลูกลูกหนูผง นี่ลูกหนู นะครับทางวิ่งข้างบน ตัวเล็กตัวนี้ครับ ตรงนี้ไม่อยู่ครับ ไม่มีตัวอยู่ โอ้เสียดายครับ นี่ตรงไหนอีก เอ้าตรงนี้เรียบลั่นครับโอ้โหลั่นไม่อยู่อู้ อู้แม่ง เห็นแต่หางวะ
จิมมี่
หรือแต่หางวะ ต้องมีตัวอะไรมากินแน่นอนเลยนี่ มันหางก็น้อยๆอยู่จะมีหรือเปล่า โอ้เซ็ง ดีดหางขาดเลยครับ แต่ตัวหนูหายโอ้ตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้ว่าแล้วทำไมมันไม่อยู่ <laughs> มีแต่หนู มีแต่หนูไอ้ท้องขาวครับตัวน้อยจริงๆ โอ้หนูเล็กหนูท้องขาวตัวนี้ ไป หมดแล้ว สี่ ไปครับไปดูสรุปแต้มกันครับผม ครับผม ยกพื้นที่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ แต้มแรก ตัวแรกที่หมายสาครับ อันนี้ก็ ตัวที่สองที่สาม <laughs> ก็ถือว่าหมานครับ
ได้ระดับหนึ่ง
กับดักก็เก้าหลังถือว่าหมานครับ ได้มาสามตัว เดี๋ยวก็กลับไปแบ่งกันกับน้องๆ ทำกินนะครับทำกับข้าวกิน ไปดูใครไปชมครับว่าจะทำกับข้าวอะไรกินครับ ไปครับผม ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างยังกินทิ้งว่างของมีค่ะทุกคนอดอยากมีมากนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณครับ ครับ นี่คือนี่ด้วยครับ นี่หนูผัดหนูครับผม แล้วก็แกง ครับมารับประทานกันเลยครับผม ผัดหนูครับ อืม อืมเลยขึ้นเนื้อ ลืมขึ้น มันเป็นไร ฮะ กินไปอยู่เนาะ
ไม่ได้ชิมว่าต้องปรุงอะไร
เอาเลยครับ